จากในคลิปนะคะจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเนี่ยยอดค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีปั๊มฟอล ไอ จี ค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ ไอ จี ค่ะในการทำ โดยวิธีนี้เนี่ยไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ เพราะฉะนั้น account เพื่อนๆนะคะจะปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญวิธีนี้นะคะถูกกฎ ไอ จี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำไปแล้วเนี่ยรับรองว่ายอดขึ้นแล้วก็ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ แอท follow bz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราสนใจบริการปั๊ม ฟอล ไอ จี ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินเขาก็จะส่งบริการต่างๆมาให้เราดูนะคะ นี่ก็คือบริการปั๊ม ฟอล ไอ จี ค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ฟอล นะคะ แล้วก็สูงสุด สองหมื่น ฟอล ค่ะ วันนี้เราจะทดลองเป็น หนึ่งพัน ฟอล แถม หนึ่งร้อย ฟอล ก่อนนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ แอดมินเขาก็จะส่งวิธีการชำระเงินมาให้เราค่ะ โดยจะส่งเป็น คิว อาร์ code มาให้เรานะคะ เราก็นำ คิว อาร์ code นี้เนี่ยไปโอนเงินได้เลยค่ะ
หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราก็ส่งสลิปไปให้แอดมินได้เลยค่ะ แอดมินนะคะเขาก็จะขอลิงก์ ไอ จี ของเราค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการนำลิงก์ ไอ จี เนี่ยทำยังไง ให้เรานะคะเข้าไปที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะ แล้วกดตรงคำว่าแชร์โปรไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงคัดลอกลิงก์ที่วงกลมสีแดงๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาส่งให้แอดมินนะคะ เพียงแค่นี้เนี่ยแอดมินเขาก็จะเริ่มทยอยทำให้เราแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเรามารอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะ หลังจากผ่านไปไม่นานนะคะ ให้เราเนี่ย refresh หน้าจอค่ะ แล้วก็เข้าไปเช็คที่ ไอ จี ตัวเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจนใกล้จะครบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มครบแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล ไอ จี จากในคลิปนะคะจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเนี่ยยอดค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ แอดไปได้เลยนะคะที่ แอท follow bz ค่ะ รายละเอียดขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทักไปหาแอดมินได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีแอดมินคอย standby ตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปการสอนของเรานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ